Let me cook เอาแค่นี้ก็เอา วันนี้เราจะมาทำ สเต็กนี่คือเนื้อ เนื้ออะไร
ปัญญา
อ๋อเนื้อพิคันย่าโอ้เก่งโคตรแล้วก็เราจะใช้พริกไทยกับเกลือ เราจะหมักไว้ก่อน แล้วเราก็ใส่สองด้านนะทุกคน ว้า นี่ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตรับหน้าที่นี้แทนอ้าว ตั้งได้
มันจะหล่นแล้วนะ
เราเอามันเข้าไปก่อนนะทุกคน เราก็จี่ไว้ เอามันลงไปก่อน ให้มัน ให้มันได้สี ได้กลิ่นก่อน
สีอะไร
ไม่รู้
สีหอม หอมมาก
ดูให้เขาเห็นไหม เห็นมันไหม
เห็นมันอ้วน
อุ้ยแบบ close up อะแบบ close up
จ้าจ้าจ้า
อุ้ยทุกคนเห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม เห็นน้ำเนื้อที่มันออกมาไหม อือ ตอนนี้เราลงข้างไปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร แก้ไขได้ โอ้ยในกล้องมันสวยเหลือเกิน หอมไหม
หอม
กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
ดูหน่อย ได้อีก ได้เยอะ เนี่ยเราก็ตั้งไว้
ทำไมต้องใส่ไม่เคย
เราต้องเอามันไปแค่ไหนอะทุกคน อันนี้ก็สีดีไหม
ดีแล้วพอแล้ว
อย่างกับอย่างกับหมูกรอบ อือ
โอ้โหแค่นั้นก็ได้ยินแล้ว ไปยัง
ที่เราต้องการก็คือ อุ้ยเคียแม่มือ ขอโทษครับ
พอแล้ว อ่านก่อนไหม พอแล้วอ้วน
เมื่อกี้เราลองเทสดูทุกคนหั่นหนึ่งชิ้น แต่ว่ามันดิบเกินไป แต่ว่า เพราะว่าเราก็กลัวจะเหนียวนะ แต่น่าจะจุยๆเลย อืม แซ่บๆเลยครับ มาแล้วครับทุกคน อันนี้เรา ลงไฟเพิ่มนิดนึง เพราะว่า น่ากลัวมาก มันแดงไปหน่อย ลองชิมกันครับ นี่เราลองชิม อันนี้เป็นอันพิเศษที่เรา ไปจี่ไฟมาเพิ่ม เราอยากรู้ว่าถ้ามันสุกมากกว่าอันอื่นๆแล้ว รสชาติมันจะเป็นยังไง อืม ไม่เหนียวเลยทุกคน แต่ว่า เราไม่ชอบตรงที่มัน ไอ้นี่นิดนึงอ่ะ กรึบกรึบตรงระหว่างมันอ่ะทุกคน มันจะมี มันน่าจะเป็นเอ็นนะ ทุกคนเห็นไหม อาจจะไม่เห็น แต่ว่าตรงตรงช่วงระหว่างมันมันจะมีเอ็น ซึ่ง เราไม่ได้ชอบกินเอ็น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ ไม่ค่อยเลิฟเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อนุ่มมาก อร่อย ทำง่าย พริกไทยเกลือ จริงๆแล้ว เราใช้เนยด้วยก็ได้นะ ใช้เนยแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่ง เอาไป เอาไปแบบว่าโดนความร้อนแล้วก็ราดราดแทน ราดราดใส่เนื้ออะไรเงี้ย อันนี้เราใช้มันล้วนไม่มีเนย อร่อยเหมือนกัน ทำง่าย ไป มาสั้นๆ ตามมันเลิกลากเลิกลากอะนะ มันดูจอดูกล้องดูจอดูกล้อง สวัสดีครับ